ไปดูเรื่องนี้กันค่ะ น่าสนใจมาก นักวิทยาศาสตร์ในนอร์เวย์เขาผสมพันธุ์และให้อาหารสุนัขจิ้งจอกหิมะ ที่เรียกว่าสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกนะคะ คือเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วคุณผู้ชม เพราะว่าเขามีขนที่สวยงาม แล้วโดนล่าเพื่อที่จะเอาขนไปทำเครื่องแต่งกาย คราวนี้นักวิทยาศาสตร์เขาผสมพันธุ์ขึ้นมาหวังจะเพิ่มจำนวนประชากรในถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติค่ะ ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
สุนัขจิ้งจอกอาร์กติก ห้า ตัวของโครงการเพาะพันธุ์สัตว์ในที่กักขังของนอร์เวย์ที่มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มจำนวนประชากรสายพันธุ์ดังกล่าวในถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ เป็นสุนัขจิ้งจอกหิมะกลุ่มล่าสุดที่ได้รับการปล่อยคืนสู่ระบบนิเวศดั้งเดิม แต่ปัจจุบันเหยื่อของสุนัขจิ้งจอกอาร์กติก เช่นหนูเลมมิ่ง และสัตว์ฟันแทะขนาดเล็ก กำลังลดจำนวนลง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่ส่งผลให้มีฝนตกลงมามากขึ้นสวนทางกับปริมาณหิมะที่ลดน้อยลงทั่วพื้นที่ทางตอนเหนือของแถบสแกนดิเนเวีย ฝนที่กลายเป็นน้ำแข็งบนหิมะทำให้หนูเลมมิ่งไม่สามารถขุดโพรงเพื่อใช้เป็นที่พักพิงให้ร่างกายอบอุ่นได้ ซึ่งหมายความว่าเหล่าสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกต้องดิ้นรนในการหาอาหารให้เพียงพอ
Climate change definitely has a potential to affect the uh, re-establishment of Arctic foxes. Mostly it's probably gonna be through their, the effect it will have on their prey, and especially their preferred prey, lemmings and other rodents. If the, if we get warmer, warmer and more unstable climate where you get snow melt and you get icing on the ground, that is gonna affect how well the rodents can survive.
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ที่เพาะพันธุ์สุนัขจิ้งจอกอาร์กติกเหล่านั้น จึงต้องคอยตระเวนไปตามสถานีให้อาหารกว่า สามสิบ แห่งทั่วพื้นที่รกร้างบนเทือกเขาแอลป์ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐในการฟื้นฟูสายพันธุ์สุนัขจิ้งจอกอาร์กติก นอร์เวย์ให้อาหารประชากรหมาจิ้งจอกหิมะสายพันธุ์นี้มาเกือบ ยี่สิบ ปี โดยมีค่าใช้จ่าย สามล้านหนึ่งแสนโครนนอร์เวย์ หรือราว สิบล้านเจ็ดแสนบาทต่อปีและยังไม่มีแผนจะยุติในเร็ววันนี้ เครก แจ็กสัน นักชีววิทยาของสถาบัน
Conservation initiative.
วิจัยธรรมชาติแห่งนอร์เวย์เปิดเผย
There were very ratio of those of white to blue.
ว่า โครงการดังกล่าวเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้า ที่ผ่านมา และช่วยเพิ่มจำนวนสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกได้อย่างมีนัยยะสำคัญ
The captive breeding for Arctic foxes was set up in two thousand and five um, as a conservation initiative. There were very few Arctic foxes remaining at that time in Scandinavia, as few as possibly fifty individuals. The aim of the captive breeding station is to produce, uh, pups, offspring that are raised at the facility here, and then, uh, once they become adults, they are then released out into the wild, into various populations.
นับตั้งแต่ปี สองพันหก โครงการนี้ช่วยเพิ่มจำนวนประชากรสุนัขจิ้งจอกอาร์กติก จากเดิมซึ่งอยู่ที่เพียง สี่สิบ ตัวในนอร์เวย์ ฟินแลนด์ และสวีเดน เป็นประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ตัว ทั่วสแกนดิเนเวียในปัจจุบัน ลูกสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกจะได้รับการผสมพันธุ์และเลี้ยงดูในกรงกลางแจ้งที่มีรั้วรอบขอบชิด ใกล้กับออฟดาล พื้นที่ห่างไกลราว สี่ร้อย กิโลเมตร ทางตอนเหนือของกรุงออสโล ซึ่งที่นี่นักวิทยาศาสตร์จะคอยติดตามสุขภาพและพัฒนาการของสุนัขจิ้งจอกสายพันธุ์นี้อย่างใกล้ชิด ตลอดจนปกป้องไม่ให้พวกมันถูกนกอินทรีโจมตี ก่อนได้รับการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหลังฤดูหนาว สุนัขจิ้งจอกอาร์กติกทั่วสแกนดิเนเวียกลายเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ หลังจากตกเป็นเป้าของการถูกล่าเพื่อเอาขนสีขาวอันนุ่มสลวยไปทำเป็นเครื่องแต่งกาย ก่อนสถานการณ์จะดีขึ้น นับตั้งแต่มีการออกคำสั่งห้ามการล่าสัตว์ และการบังคับใช้มาตรการคุ้มครอง ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่ผ่านมา นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของดินแดนเหนือสุดแห่งทวีปยุโรป เห็นได้จากการที่สุนัขจิ้งจอกอาร์กติกได้ถูกนำไปใช้เป็นตราของสภาอาร์กติก หรือแม้แต่ถูกใช้เป็นโลโก้แบรนด์ ฟาราเวน แบรนด์อุปกรณ์ outdoor สัญชาติสวีเดน ทั้งนี้จากจำนวนประชากรของสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ของสถาบันวิจัยธรรมชาติแห่งนอร์เวย์ประเมินว่าอาจต้องใช้เวลาอีก ยี่สิบห้า ปี กว่าจะบรรลุเป้าหมายของโครงการ ในการคืนสุนัขจิ้งจอกอาร์กติก สองพัน ตัวสู่ธรรมชาติทั่วสแกนดิเนเวีย ภายใต้เงื่อนไข อยู่ดีกินดี และไม่เผชิญความอดอยาก
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมน่ารักไหมน้องสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกนะคะขนนุ่มฟูปุกปุยโอ้คุณผู้ชมใน YouTube ชื่นชมน้องกันใหญ่เลยค่ะแต่น้องเนี่ยเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์นะเราต้องไม่ไปสนับสนุนเครื่องแต่งกายที่เอาขนของน้องมาทำนะคะน้องจะได้อยู่กับเราไปอีกนานๆค่ะ